กินมาม่าเกาหลี
โอ้ย
กับหลานสองคน วันนี้ พูดถึง การใช้ชีวิตกับ ทำงานอยู่ปอยแปด <coughs> ถ้าเพื่อนๆพี่ๆที่มาทำงานที่ปอยแปดใช่ป่ะ ที่ปอยแปดถ้า ทำงาน แล้วเก็บเงินนี่จะมีเงินเยอะมาก ได้เงินเยอะมาก เพราะว่า เงินเดือนเนี่ยเยอะสูงแต่ถ้า <coughs> ทำงานแล้วเลิกงานปุ๊บ คุณไปเที่ยวอย่างเงี้ย คือคุณไม่เหลืออะไรเลย เพราะว่า ข้าวของมันก็แพง มันก็แพงไปตามนั้นด้วยไง
เอามา
พยายามที่ทำงานเสร็จปุ๊บเก็บเสร็จปุ๊บเก็บเงี้ยเงินเดือนออกมาก็เก็บเที่ยวเดือนละครั้งอะไรเงี้ยก็เหลือ มาผมอีก โอ้ นะ <coughs> ทำงานแล้ว เงินเดือนออกปุ๊บ เที่ยวเงี้ยไม่เหลือแน่นอนเพราะว่านี่เคยผ่านมาแล้ว มี ประสบการณ์หลายปีอยู่2 ปีมั้งไม่เหลืออะไรเลย ทำงาน ฟรี เหลือ ไม่เหลืออะไร ใช้ชีวิตไปวันๆเนี่ย ถ้าได้เงินแล้วเก็บได้เงินเก็บนี่คุณเหลือเยอะมาก ที่ปอยแปดอะนะ ไม่ได้เคยอยู่ปอยแปด นี่เคยเจอ <coughs> เพื่อนอยู่ทำงาน ที่ปอยแปดเหมือนกัน ก็เลยรู้ ถามว่าทำงานอยู่ปอยเปตอะเงินเดือนเยอะไหม เงินเดือนเยอะเงินเดือนสูง แต่ถ้าไม่เก็บก็ไม่เหลืออยู่ดี เหมือนกับฟรีอะทำงานฟรีอะ มันก็มีข้อดีกับข้อเสียแหละ อยู่ปอยอะ อันที่พูดมาเนี่ย <coughs> เป็นข้อคิดนะ แล้วแต่พี่น้องจะคิดเอาว่า มันเป็นยังไงบ้างอยู่ปอยเปตเราควรจะมาไหมเราควรจะใช้ชีวิตแบบไหนเราควรที่ จะทำงานและเก็บเงินหรือว่ายังไง มันก็ อันนี้แค่แนวคิดของผมนะแต่สำหรับพี่น้องไม่รู้นะ เดี๋ยวกาวตะกอปุ่งวะ
5
กาวปูอะ
ហើយនេះ
กาวปู ดักตักมา นี่เป็นเด็กปอย ก็เลยรู้ไงก็เลยเห็นว่า พี่น้องคนไทยอ่ะที่มาทำงานที่ปอยอ่ะส่วนมากจะไม่ค่อยเก็บเงินเท่าไหร่หรอก เที่ยว ส่วนมากนะส่วนน้อยที่แบบว่าไม่ค่อยเที่ยวนะ แค่นี้แล้วกัน เป็นแนวคิดเฉยๆ <coughs> ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นแรงบันดาลใจ ให้ได้ทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ ลาก่อนฮะ